โอ้ยไม่ได้ซื้อเสื้อผ้าใหม่มาต้องนานแล้วอ่ะโอ้ร้านนี้ก็แพงจังเลยอ่ะ ดูดิ ชุดใหม่มาต้องเยอะแยะเลยนะ เอาไว้ก่อนละกันตอนนี้ กว่าจะทำงานพิเศษได้นี่โห ตัวนี้ก็สวยนะแต่ว่าตังค์ไม่พอตอนนี้เลยใส่แต่ชุดเดิมไปก่อนนะทุกคน อืมปุ๊กปิ๊กว่ายังไงอ่ะ เงี้ยว อ๋อ โอเครู้เรื่อง เดี๋ยวไว้พี่เอกมีตังค์พี่เอกจะมาซื้อใส่ใหม่นะ ว่าแต่ว่าปุ๊กปิ๊กอยู่ในกระเป๋านี้สบายดีแล้วใช่เปล่า เงี้ยว โอเครู้เรื่องกันนะ งั้นเดี๋ยวพี่เอกไปหาพี่ฝนก่อนดีกว่า นัดเอาไว้เนี่ยตอนสามโมงนี่ก็จะสามโมงแล้วนะไม่รู้ว่าพี่ฝนมาหรือยัง ไปกันแล้วนะ พี่ฝน
อุ้ยโหไม่ต้องโทรแล้ว
พี่ฝน
ได้ยินเสียงมาแต่ไกล
ทางนี้ทางนี้
เอาหน้าเหรอ ไปทำอะไรตรงนั้นน่ะ
อ๋อพี่เอกแวะไปซื้อเสื้อผ้าใหม่มาแต่ว่าไม่ได้ซื้อไม่มีตังค์ <laughs> ใช่แล้ว
ซื้อเสื้อผ้าใหม่เหรอ ไหนอ่ะ
โอ้ไปดูมาเมื่อกี้อ่ะที่ร้านอ่ะไม่มีตังค์อ่ะตอนเนี้ยเงินยังไม่ออก
เอาเหรอเฮ้ยแต่ไม่เป็นไรหรอกมั้งใส่ชุดนี้ก็หล่ออยู่แล้ว
โอ้จริงเปล่าอ่ะ
อืมจริงจริงจริงๆ
อืมจริงๆก็อยากใส่ชุดใหม่บ้างเหมือนกันนะนะเดี๋ยวค่อยใส่แล้วกันนะ
แล้ววันนี้นัดมาทำไมอ่ะ
เอาก็มันมีข่าวอยู่นี่ไงตรงนี้ก็มี
ข่าวอะไรเหรอ
เนี่ยเขามีปิดประกาศอยู่เห็นเปล่าพี่ฝน
ปิดประกาศเนี่ยเหรอ
ใช่เดี๋ยวพี่เอกหยิบใบประกาศออกมาก่อนนี่ไงหยิบใบประกาศออกมาแล้วเนี่ย
ใบประกาศ
ปึ๊บดูดิ
ไหนใบประกาศอะไรอ่ะ
นี่ไงใบประกาศอ่ะ
ใบประกาศงั้นเหรอ
ใช่ดูดิดูในรูปอะเป็นผู้หญิงอะ
เป็นผู้หญิงเหรอเออใช่นะพี่เอก
อืม
โอ้
แล้วเขาแล้วเขาหายไปหลายวันแล้วอะตามหาก็ไม่เจอทุกคน
แล้ว เอาไงดีอ่ะเราช่วยกันตามหาดีไหมอ่ะ
ใช่ น่าจะเป็นเด็กที่ย้ายเข้ามาใหม่อ่ะในเมืองเรานั่นแหละ เราจะทำยังไงกันดีอ่ะ
ก็ต้องตามหาไงตามหาความลับ
ตามหาความลับอีกแล้วเหรอ
อืม จะเจอไหมอ่ะ
โอ้ พี่เอกก็ไม่รู้เหมือนกัน เอ้ยนั่นรถมา
รถอะไรอ่ะ
เฮ้ยแย่แล้วพี่ฝนทำไงดี
โอ้แย่แล้วสิเมื่อกี้เราเราโดนจับอ่ะพี่เอกทำไงดีอ่ะ
โอ้ยในรถนี่มีอะไรก็ไม่รู้มีควันควันด้วยพี่ฝน
เขาเขาจะพาเราไปไหนเนี่ย
พี่เอกก็ไม่รู้เหมือนกันเออ
เออ
เออ เออ เฮ้ยนี่มันที่ไหนเนี่ย เอ้า อยู่ดีๆก็มาโผล่นี่เฉยเลยกำลังตามหาเด็กคนนั้นอยู่ดีๆ อุ้ยไข่เต็มไปหมดเลยเนี่ยไปดูตรงนู้นดีกว่าอุ้ยปลาทองก็มา หูมั่วไปหมดแล้ว
พี่เอก
เฮ้ยเสียงคุ้นๆใครอะ
พี่เอก
อ้าวพี่ฝนนี่นะ
เอานี่ไงเจอแล้ว
เฮ้ยเป็นไงมั่งอะ
ไม่รู้เหมือนกันพี่เอกนี่เราเราเราโดนจับมาอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยแล้วเด็กผู้หญิงคนนั้นน่ะเรายังหาไม่ทันจะเจอเลย
ไม่รู้เหมือนกันเอาอย่างนี้ดีกว่าเราไปถามไปถามคนที่ใส่ชุดสีชมพูตรงนั้นดีกว่าไหมอะ
โอ้เขามีปืนด้วยนะ
ลองดูลองดูเผื่อเขาจะรู้เรื่องอะไรบ้างอะ
คนนี้เหรอ
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเฮ้ยพี่เอก เขาไม่พูดกับเราอะ
เขามีหน้าเป็นวงกลมอ่ะแล้วทำไมทุกคนต้องไปยืนในวงพี่ฝน
เฮ้ยอะไรกันเนี่ย พี่เอก
เฮ้ย
เฮ้ยสถานการณ์นี้คุ้นๆเหลือเกิน
พี่เอกว่า เขา
เขาเขากำลังบอกอะไรเรา Red light green light พี่เอกนั่นไงนั่นไง
ใช่แล้ว เฮ้ยนั่นไงเด็กผู้หญิงที่เราตามหา
ใช่ใช่ใช่เฮ้ยอะไรอะ
นั่นไง
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย
เอ้ย <laughs> ยังไม่ทันทำอะไรเลย
อะไรอะ เฮ้ย
เราเราเราเดินออกมาก่อนน่ะเขายิงเฉยเลยอ่ะ
จริงเหรอ
โหย
โอ้หัวทิ่มเลยอ่ะพี่เอกดูดิ
ดูสภาพ
ดูไม่ได้เลยอ่ะ
เพิ่งเพื่อนเราแขนหลุดหมดเลยดูดิ
เฮ้ยมันมีเสียง พี่เอก
โห
นี่มัน Squid Game
ใช่จริงๆด้วย
พี่เอกอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ข้างหลัง
อยู่ข้างหลังเหรอ อุ้ยโอ้โหต่อหน้าต่อตาเลยอะ
ถ้าเขาไม่ร้องไม่ออกไม่ได้
ยังมีคนรอดชีวิตอยู่หรือเปล่าอะ
เหลือเราสองคน
โอ้ my god
ใกล้ถึงแล้วพี่ฝน
นี่เราต้องเข้าไปช่วยเด็กผู้หญิงคนนั้นนะ เออหือ
เพียกว่าเด็กผู้หญิงหน้าแม่งแม่ง
หน้าแหม่งๆกันเหรอ
ใช่ แน่ แน่แน่
เฮ้ยแน่ เฮ้ยโอ้โหพี่เอกพี่ฝนไม่กล้าเดิน
มีการแอบบอกกันด้วย เอ้า
อะไรเนี่ย พี่เอก
ว่าไง
พี่ฝนยังไม่ทันทำอะไรเลย
พี่ฝนวิ่งมาตอนที่
ไม่ใช่แล้วเมื่อกี้พี่ฝนก็อยู่พี่ฝนเฉยๆดูดิ
เออ
ตายเฉยเลย อะไรเนี่ย
<laughs> หมดห้อง
หมดเลยเหรอ
หมดเลย
เฮ้ย เดี๋ยวนะ แย่แล้วสิ
โอ้ดูดิพี่หัวทิ่มเลยอะ
ไม่เหลืออะไรแล้วตอนเนี้ยผมผมก็ไม่เหลือทุกคน
<laughs>
ยังไม่ทันได้เข้าใกล้เลยอะ พี่เอกคราวนี้เราจะรอดไหมเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันไปเร็ว
อือหือ
ทำไมเร็วจัง ชอบชอบหลอกอะ เขาชอบหลอกเราอะ
เออเขาหลอกเราอะ อือหือ
ดูดิ <laughs> เขาชอบหลอกเราอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้แน่
อันแน่ <laughs>
เฮ้ยใกล้ถึงแล้ว
เฮ้ย
อุ้ยพี่เอกใจหายแล้วว่ะเฮ้ย
ไม่ได้กินพี่เอกหรอก เฮ้ย
พี่เอก ดูให้ดีๆดิ
อันเนี้ย ทำไมเด็กผู้หญิงหน้าแปลกๆ
เออ
อุ้ย
อุ้ยเอาแล้วไง เฮ้ย ยิ่งใกล้
นี่มัน พี่ฝน ใช่เหรอ
ยิ่ง ยิ่งใกล้ยิ่งแปลก
เอ้ย
เฮ้ยโอ้โหพี่เอก
เรามาช่วยนะ
นี่ไงนี่มันพี่เอกนี่มันหมูชัดๆดูดิ
ทำไมเด็กผู้หญิงกลายเป็น Piggy ไปแล้วอ่ะ
ทำไมเด็กผู้หญิงคนนี้กลายเป็น Piggy อ่ะ
อันนี้พี่เอกก็ไม่รู้แล้วแหละ
เนี่ยดูดิเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆโอ้โหโอ้โหอันแน่อันแน่
อันแน่
นี่ไง กลายเป็น Piggy อ่ะเฮ้ยพี่เอกพี่ฝนได้รางวัลด้วยอ่ะ
เขา เขาจะกลับไปกับเราไหมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวพี่ฝนหาหาพี่เอกก่อนนะเฮ้ยพี่เอกมันไปไม่ได้ด้วยอ่ะ
อ๋อข้ามไปแล้วห้ามกลับใช่ป่ะ
เออข้ามไปแล้วห้ามกลับอ่ะ
มาลากพี่เอกกลับไปก็ไม่ได้เหรอ
ไปไม่ได้อะดิแล้วดูดิดูหน้าผู้คุมดิ
อ่างั้นพี่ฝนก็ผ่านไปเลยละกัน
ให้ผ่านไปเลยเหรอ
เออแล้วก็เดี๋ยวถ้าออกไปได้เนี่ยเข้าไปแจ้งคนอื่นด้วยว่าเด็กผู้หญิงคนนั้นน่ะแท้ที่จริงแล้วเป็นหมู Piggy
ได้ได้พี่เอกเดี๋ยวพี่ฝนจะไปแจ้งข่าวสารให้กับเมืองเราก็แล้วกันนะ
นี่เราโดนหลอกเหรอเนี่ย
สงสัยเราโดนหลอกอะพี่เอก
โอ้โหเราโดนหลอก
งั้นเดี๋ยวพี่ฝนพี่ฝนไปก่อนนะ
โชคดีนะพี่ฝน
เดี๋ยวกลับมาช่วย
จะมาช่วยยังไงอะ ลาก่อย